เอา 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 เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮ้ย เฮ้ย เอา เอา มันพี่หลงไปเร็วๆ พี่หลง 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 โอ้ย โอ้ย หาว หาว พี่หลง โอ้ย บาดนี้ เจ้าฟ้าวทักทายก่อน
โอ้ คนที่สามมันจะอ้วนครับ
มื้อนี้มีแต่ครูลู
ครูลูจับครูลูเนาะ
โอ้ คือตัวละเนาะ
พอเพิ่นพาปู่ไปหาหมอ นอนโต๊ะอยู่นี่ต้องไปปลูกดอก มาศรีสะเกษ
มาศรีสะเกษครับมื้อนี้
ถอย ถอย ถอย
วันนี้พอเป็นสีแปลกๆ ไปมาลูก
ไม่ ไม่ อัน
โอ้ คือตัวละเนาะ ก่อนของคำสิออก โอ้ คืออยู่
โอ้ย
โอ้เนาะ วันนี้ควานจำเป็นนะ มาศรีสะเกษมา
โอ้ย อ๋อ กูอยากแห้ง คือหลาย
ทรงคือแท้
คือเนาะ
โอ้ย เนาะ
ก็ใส่ตัวยูจักโตว่ะ
เอาไปหลายๆ โหลด
สองโต
เอาไปหลายๆ โหลดอ่ะติ
ต้องอาบดอกไว้กี่หาว อาบพะเนียดเลย
ขนาดบ่อาบก็ยังหาวเนาะ
เดี๋ยวตัวยูกัน แป๊บนึง แหลนเด้อ แหลน แหลน
ระวังเด้อ ตากล้องก็บ่เว้นเด้
ไปละตัวยู
เอามันก็ห้อยไว้อยู่พุ่นติ บ่มีเด้อสัน
ไป ไปลูกไป ไปแล้วครับ อย่าไป
ไปแล้ว
เล่น ไป
ไป
สวัสดีครับ สติ สวัสดีครับ เอฟซีก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
ครับก่อน กราบเลยพี่น้องเอ้ย กราบ กราบมาเลย
กราบมาเลยรุ่นนี้
น้องเฟื่องอย่าลืมเมี้ยนขยะนะลูก แม่แป้งครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดงานกันเด้อ
ไปแล้ว ไปแล้ว
บ้านกับพี่ปื้มกับพี่เดือนเด้อ
พี่หลงก็ไปนะคะวันนี้ พี่หลงก็ไป ไปเป็นบอดี้การ์ดนะคะวันนี้
ประกาศ ประกาศ ผู้ใดอยู่พะเนียด อาหารก็ดาวนะเด้อ
เออ ผู้ใดอยู่พะเนียดเด้อ ผู้ใดได้ยินอยู่ตอนนี้ ไปถ่าเอารัดเอาดาวนี่เด้อ
โอ้ยเห็นว่ากระทายกระดากมากเนาะทายหนามาก
โอ้ยนั่งกับย่านเนาะ นั่งย่านเดี๋ยวทางมันแคบอยู่ค่ะแบบนึงแซงซ้ายแซงขวามาได้ บอกผู้สาวแก่ตารัดอยู่พุ่นเด้อ
ปล่อยดาวไปเลยนะ
<laughs> เป็นแมนอยู่ นะเดี๋ยวเราจะแซงซ้ายแล้วนะแม่เมฟซี ขอแซงซ้ายก่อน <laughs>
ดาวบอกว่าแมนบ่น้อนี่
แมนบ่โนนี่
แม่สิพาข่อยไปใส่น้อนี่
โอ้แม่นบ่ล่ะ อย่าเนียมตากล้องเด้อตากล้องจำเป็น
<laughs> อย่าเลอย่าเลไปหาตากล้องนะ
แม่นค่ะ
คือเปล่าแต่ว่า
คือส่งข่าวเนาะ
ขนาดไม่ได้อาบน้ำนี่คือต้องเปล่าแท้ ค่อยลูกค่อย
มาเอาดุนถ้อยเหรอเนาะ ไปทุกค่ำเลยบาดนี้ โอ้แม่ว่อนไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาของเขาดีจริงๆมันพ่อหมาลุ่มด้วยมันโต๊ะไผ่โต๊ะมัน
ของเขาดีจริงๆ <laughs> ก้อยไผ่ก้อนเนอะ
ปล่อยไผ่ปล่อยมันเด้อครับพ่อหมาลุ่มอะครับ
มือนี้บ่มีครับวันนี้องครักษ์บ่มีมันนี่
โอ้ย เดี๋ยวพี่หลงไปแล้วคุณ
ไปแล้วพี่น้องวันนี้ ไปอยู่ข้างๆนี่แม่ โอ้นิ่งตัวละเนาะ
มาแล้ว
โอ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับพี่หลง พี่หลงอย่ามีนะ ไม่นะพี่หลงนะ เรามากับดาวนะ ไปหลุ่นกับพ่อไปหลุ่นเนี่ยบัดนี้ ไปหลุ่นกับพ่อไปหลุ่นเนี่ยบัดนี้พี่หลงมาเลยเร็วๆมาเร็วๆนั่นน้ำหนาแล้วบัดนี้ <laughs> เขาจำทางเขาได้เนาะ
อืม ใช่ของไปเลย
แต่เปลี่ยนทางไหมของ เด็กสิหูเรื่อง บ่มีเสียงห้องครับ มันปากกันแย่งแล้ว
ดาวครับ ดาวครับ ดาวครับ
อิหยังวะ
ขอเสียงหน่อย
โอ้ เสียงเป็นลูกกระตาเขาน่ะ
นะครับขอเสียงหน่อยนะวะ
รุ่นนี้ไม่หวัดดีครับกราบเลย พี่หลง ไม่เอาโนโน เอาแล้วบัดนี้พี่หลง พี่หลงอย่าทักทายแม่ นั่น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 
นั่นนั่นนั่น
มึงดาวมึงดาว
นั่น
เอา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  เดี๋ยวจะได้บัดนี่ เฮ้ย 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 เอา เอา มันพี่หลงไปเร็วๆ พี่หลง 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 โอ้ย โอ้ย หาว หาว พี่หลง โอ้ย บาดนี่ จะฟ้าวทักทายกัน จะฟ้าวทักทายกัน มานี่ เอา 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 บาดนี่ โอ้ย ข้อยสิไปทางใดบูบาดนี่ เอา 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 เออ นั่น โอ้ย ดาวเก่งจังเลย ดาวเก่งหรือแม่เก่งวะติ ข้อยว่าตากล้องเก่งว่ะ ตากล้องนี่ถ่ายดีดีเด้
ดาวเก่งหรือแม่เก่งวะ
บ่แล่นกะจวดแล้ววะ <laughs> จังหวะนี่ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว อุ้ย เก่งอย่างพี่หลงกับบ่มาบาดนี่ คุมเชิงอยู่ พี่หลงยังว่าอย่ามา อย่ามา ดาวย่านว่า พุ่นอยู่กับหมู่ข้างหลังพุ่น จะถึงแล้ว เดี๋ยวเนาะ แก้วตา แก้วตา
มาหาผู้บ่าวเด้อ ผู้บ่าวย่านหมา
<laughs> มาเด้อ แก้วตา มาเด้อ
เด็ดย่างมานี่นี่ เจ้าเอา เจ้าเอา ห่วงหมู่นี่ พอ 10 นาทีบ่นี่
บ่บุ ย่านแต่ว่านิ่งสับลาบเด้อ
โอ้ แม่น้ำเพชรก็ได้กินงาไผ่งาใหญ่กว่า
เนาะ ผู้ใดมาดาว ผู้ใดมา เรียกค่าไถ่เลย เอา
อีพ่อเปลี่ยนไป อีแม่เปลี่ยนไปหมดสิ
โอ้ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
แม่ไพบอกว่า อันสิมาพะเนียดบ่ ไปอยู่ ให้พ่อเจ๊กไปจูงบ่ บ่ บ่ต้องมาจูง เดี๋ยวสิจูงไปเอง
นั่น
ถ้าว่ามันแล่นก็ซอยลัดแน่เด้อ ว่าจั่งซี้ <laughs> บอกพ่อเจ๊กนะ แต่ว่ามันแล่นก็ซอยลัดแน่เด้อ ว่าสิดอก
ดาวเก่งอยู่แล้ว ใช่ผู้ใดวะ คือเก่งแท้
ค่อยคือผู้ชนะ เย้
เย้ บ่มีเด้อบ่มีเด้อเบิ่งอ่ะ
ผู้ชนะ เย้
เย้
แต่ว่ามัน
แมน
ซอยหลัด
ไป
บอที่ข่อยไปพญาเจ็กไปหัดย่อนยานพ่อสร้างแล่สิแล่นนี้สร้างต่อนะ
แม่นแล้ว
ไป
มัดขาเป็นบ่ล่ะมัดขาเป็นมัด
เก่งมากครับเก่งมากดาวเก่งมาก
โอ้โหดาวเก่งมากเลยครับ
ดาวเก่งมาก
แม่ไพมีรางวัลให้ผมไหมครับโอ้ยพี่หลงกำลังมา พี่หลงกำลังมาพี่หลงไปเบิง อันนี้อยู่ โอ้โห สุดยอดเลยน้องดาว กับแม่วอนเก่งจังเลย มาหอนหมงทำงานแล้วค่ะ เอ้ยเป็นหยังอีกล่ะ
ไปแล้วแล่นเมื่อย
อย่าไปเรียนน้องเขาแม่ ไหนไปจะไหนเน่เขาว่าไปจะไหนเน่หืม โอ้อ้วน อ้วนอาบน้ำ <laughs> เบิ่งเห็ดเบิ่งเห็ดโอ้ย อุลูอุลูอยู่ <laughs> นะคะดู ของดาวสีเหลี่ยมยังบาทนี่ ไปพี่หลงไป
แอบลง
<laughs>
แอบลง
จักสิเมจักสิเจ็บ งานอยู่บ่วะติ เอาโลดเต็มที่เลย
สมกัน โอ้ คนที่สามมันจะอ้วนครับ
มือกล้องยังคักเลย
มันนี้ไม่แต่คูรู
กูรู้จับกูรู้เนาะ
โอ้คือตัวละเนาะ
พอเพิ่นพาปูไปหาหมอ นอนโต๊ะอยู่นี่ต้องไปปลูกหรอก
ดินแดงอยู่เด้อเขาสิมาหาอีกเด้อ
ต่างเขาบ่ดำอีกนะปากเขาอีกเลย
เขาคัดกันเลยตัวเมลี่เขามาหอด มาแล้วไปพาพอไปหาหมอแล้ว
โอ้แต่มีเมลี่มาเลยบูเบินบูเบินเลยที่นอบัดนี้
โอ้ หูจักหนาวนะเขาเป็นป่ะนี่ คือการนี้ก็ดำ แต่ว่าสอดหางหางคด
โอ้โหโอ้โห โอ้โห ผมมีความสุขครับ ผมมีความสุขครับแม่แม่ แต่ว่าถ้าพอเลิศมาได้เด้อ <laughs> มือนี้มือเดียวได้ดาว <laughs> วันนี้วันเดียวนะครับผม
มาลูกมา นี่ มา
ไปไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้ยอาบน้ำบ่หลอน <laughs> ว่าแต่พ่อใหญ่เลิน ว่าพ่ออาบน้ำบ่หลอน แม่คักว่าพ่ออีกบาทนี่
มาผูกทำแม่
มาผูกทำแม่ ผู้ใดได้ยินนั่นค่ะว่า ผู้ใดเนาะมาผูกดาวนี่ ทำไมว่อนผูกคือสิบ่อยู่
พากัน
พากันจูงช้างมาจากไหนต้องมาหาคน
น้องหนูก็ว่าสั่นอยู่
มาก็ต้องผูกได้
พอรุ่นเขามาตอนจบอีกแล้ว พอรุ่น
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
ครับ
คือบ่มีเสียงมื้อนี้
เอาให้พ่อรุ่นผูกเด้อนี่
พ่อรุ่นเข้ามาตอนจบค่ะวันนี้
พ่อรุ่นมาเป็นพระเอกตอน
แม่นค่ะ ขี่ม้าขาวมาเลย
อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้ควาญคนใหม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ